องค์พ่อราหูคือใคร องค์พ่อราหูก็คือเทพผู้ขจัดเคราะห์ภัย เพราะว่า องค์พ่อราหูได้รับโองการจากมหาเทพทั้งสาม ได้แก่ องค์พ่อพรหม องค์พ่อศิวะ องค์พ่อวิษณุนารายณ์ ประทานพรให้กับองค์พ่อราหู ให้ดูแล และขจัดเคราะห์ภัย และก็ปลดทุกข์บำรุงสุขให้แก่มวลมนุษย์ทั้งหลาย แล้วเราทำไมต้องมาไหว้องค์พ่อราหู บวงสรวงองค์พ่อราหู บูชาท่าน จุดมุ่งหมายในการบูชาองค์พ่อราหูคืออะไร สิ่งที่เราไหว้บูชาองค์พ่อราหูก็คือว่า ให้ท่านคลายความแสงสว่างให้กับชีวิตเรา เพื่อให้เกิดปัญญาแก่ตัวเรา ก็เพราะว่าบางครั้ง ห้วงชีวิตของเรา ชะตาชีวิตของเรา พบกับเคราะห์กรรมเคราะห์ภัย หรือที่เรารู้จักว่า ตกชะตาราหู คำว่าตกชะตาราหูนี้ คืออะไร หมายความว่าอย่างไร หมายความว่าชะตาชีวิตของเราเข้าสู่ความดำ ความมืดมน มองไม่เห็นเส้นทาง มืดแปดด้าน หรือว่าเราพบปัญหาอุปสรรคต่างๆ ที่มาเร้ารุมเราหาทางออกไม่เจอ ทำให้เราขาดสติสัมปชัญญะขาดปัญญา ฉะนั้นเราจึงต้องมาบูชาองค์พ่อราหู เพื่อให้ท่านคลายแสงสว่างให้กับชีวิตของเรา คลายภาวะ คลายโอกาสต่างๆ ให้กับเรา เพื่อให้เราได้พบปัญญา พบผู้รู้ พบนักปราชญ์ พบกัลยาณมิตรให้กับเรา เพื่อให้ท่านได้ชี้แนะแนวทางสั่งสอน จูงนำพาเราไปยังอีกฟากฝั่งหนึ่ง ในการให้เกิดปัญญาเพื่อที่จะแก้ไขปัญหาอุปสรรคต่างๆได้ พบแสงสว่างแห่งปัญญาในชีวิต ดังที่เราจะพบเห็นโดยธรรมชาติก็คือสุริยุปาคาหรือจันทรุปาคา นั่นก็คือว่า พระราหูจะอมพระอาทิตย์หรือพระจันทร์ครึ่งหนึ่ง และอีกลักษณะหนึ่งก็คือว่าท่านกำลังคลายพระอาทิตย์ และก็คลายพระจันทร์ออกมาได้ครึ่งหนึ่งเช่นเดียวกัน ซึ่งเป็นปริศนาธรรมว่าชีวิตห้วงหนึ่งของเรา เราตกชะตาราหูนั่นเอง ฉะนั้น บางคนอาจจะมีความเข้าใจผิดว่าทำไมเราต้องมาบูชาองค์พ่อราหู ท่านเป็นสัญลักษณ์ในความไม่ดีหรือเปล่าทำไมเราถึงเคารพนับถือท่าน อันนี้เป็นความเห็นที่ผิดนะครับ ท่านไม่ใช่สัญลักษณ์แห่งความไม่ดีหรือความมืดดำอะไรต่างๆ ถ้าเปรียบแล้วท่านก็เปรียบเสมือนกับรัฐมนตรีองค์หนึ่ง ที่ดูแลเกี่ยวกับเคราะห์ภัย ท่านไม่ใช่ตัวเคราะห์ภัย แต่ท่านเป็นผู้ดูแลเคราะห์ภัย จะยกตัวอย่างให้เราพิจารณา ง่ายๆนะฮะในอดีตประเทศจีน มีสำนักคุ้มกันภัยรับคุ้มกันสิ่งของต่างๆส่งจากเมืองหนึ่งไปยังอีกเมืองหนึ่ง ส่งยังไงไม่ให้โจรเนี่ยมาปล้นเอาได้ นั่นก็คือ สำนักคุ้มกันภัย ก็ต้องรู้จักไม้อ่อนไม้แข็ง เคารพเจ้าที่เจ้าทาง หากว่าที่แห่งนั้นเป็นอาณาเขตบริเวณของโจร เจ้าสำนักคุ้มกันภัยก็จะไปผูกมิตรไมตรีผูกน้ำจิตน้ำใจไว้กับโจร เมื่อเราเดินทางผ่านเขตของโจรกลุ่มนั้นเขาก็รู้ว่าเป็นสำนักคุ้มกันภัยเป็นมิตรกันก็จะปล่อยผ่านไปไม่ปล้นแย่งชิงซึ่งผิดกับราชสำนักหรือพ่อค้าทั่วๆไปที่ไม่ได้ให้ความสำคัญกับเรื่องเหล่านี้ก็มักจะถูกโจรปล้นชิงทรัพย์สมบัติหรือสินค้าอยู่บ่อยๆดังนั้นเราไหว้องค์พ่อราหูก็เพื่อให้ท่าน ได้มาช่วยในการขจัดเคราะห์ภัยให้เราเพราะว่าองค์พ่อราหูท่านก็รู้จักความชั่วต่างๆรู้จักความดีต่างๆแล้วก็ความชั่วท่านก็เคยสัมผัสมาแล้วไม่ว่าจะเป็นความโลภโกรธหลงท่านรู้และเข้าใจดี ฉะนั้นเราบูชาเคารพนับถือท่าน ความชั่วร้ายต่างๆหรือว่าเคราะห์ต่างๆก็ไม่อยากที่จะมาตอแยกับเรา เพราะว่า เคราะห์ภัย ต่างๆองค์พ่อราหูท่านก็รู้จักหมดฉะนั้นเราบูชาองค์พ่อราหูเราถือว่าท่านเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ของเราเมื่อเราประสบสิ่งที่ชั่วร้ายหรือเคราะห์ภัยต่างๆที่จะมาทำร้ายเราเห็นว่าเรามีผู้หลักผู้ใหญ่เป็นถึงขนาดองค์พ่อราหูสิ่งชั่วร้ายต่างๆนั้นก็เกรงกลัวบารมีขององค์พ่อราหูจากหนักก็จะผ่อนเป็นเบาจากเบาก็จะหาย ดังนั้นใครที่จะทำพิธีกรรมเกี่ยวกับส่งเคราะห์ ต่างๆก็จะต้องมีการ บูชาองค์พ่อราหูผ่านองค์พ่อราหู คำว่าเคราะห์ภัยนี้ แปลว่าอะไร แปลว่าสิ่งที่เลวร้ายได้มาอย่างอุบัติเหตุ ไม่ใช่เลวร้ายอันเนื่องมาจากกรรมเก่า กรรมเก่าองค์พ่อราหูท่านไม่ถนัด องค์พ่อราหูท่านถนัดในแก้ไขเกี่ยวกับเคราะห์ภัยอย่างนี้ และคำว่าอุบัติเหตุอุบัติเหตุนี้แปลว่าอะไร แปลว่าสิ่งที่เกิดขึ้นโดยฉับพลันณภพนี้ ณปัจจุบันนี้ณเวลานี้บางครั้งก็ เป็นของใหม่เลยนะอันนี้คืออุบัติเหตุ อุบัติเนี่ยคำว่าอุบัตินะฮะต่อไปคำว่าอุบัติเหตุอุบัติเหตุแปลว่าอะไรเกิดขึ้นจากเหตุปัจจัยที่มาประชุมณเวลานั้นแล้วเกิดความสัปปายะณเวลานั้นแล้วเกิดสัปปายะในทางลบเหตุที่มาประชุมที่เป็นมิจฉาในทางที่ไม่ดีก็จะเกิดอุบัติเหตุ โดยเฉพาะทหารควรมาขอบารมีองค์พ่อราหูคุ้มครองเพราะว่าบางครั้ง จับรบออกศึกต่างๆลูกปืนที่ยิงมาถูกเราหรือเปล่าอันนี้นี่ ก็ไม่รู้ถ้าเราอาศัยบารมีองค์พ่อราหูก็จะมาแบบเฉียดๆไปฉะนั้นทหารต้องอาศัยบารมีองค์พ่อราหูกับองค์พ่อท้าวเวสสุวรรณ ถ้าหากว่าเราบูชาองค์พ่อราหู หากว่าเกิดอุบัติเหตุอุบัติเหตุก็จะมาแบบเฉียดๆไป ถ้าหากว่าเป็นบารมีขององค์พ่อท้าวเวสสุวรรณท่านก็จะให้ความยุติธรรม ต่อไปองค์พ่อราหูขจัดเคราะห์ภัย ขจัดเคราะห์ภัยสายอะไรบ้าง สายที่หนึ่งก็คือเกี่ยวกับอุบัติเหตุ สายที่สอง จากการกระทำของบุคคล เป็นคุณไสยมนต์ดำคาถาอาคมต่างๆองค์พ่อราหูก็จะแก้ไขทางนี้ ต่อไปข้อที่3สายที่3ก็เป็นสายการทำมาหากินอย่างเช่นกลุ่มนักร้อง การบันเทิงนักแสดงก็จะต้องอาศัยบารมีขององค์พ่อราหูเพราะว่าท่านได้รับสิทธิ์ในการช่วยสายล่างบางครั้งก็ก้ำก้ำกึ่งกึ่งขาวขาวดำดำเทาเทาท่านก็ไม่ถือท่านก็ยังต้องช่วยเหลือเรานี่แหละองค์พ่อราหูจึงใกล้ชิดกับมนุษย์ ถึงว่าอยู่ในช่องว่างตรงนี้ได้ พระสงฆ์ท่านก็ให้ตรงนี้ไม่ได้ คนที่สูงกว่านี้ก็ให้ไม่ได้ต่ำกว่านี้ก็ไม่มีแรงพอ ต่อไปสายที่4องค์พ่อราหูก็จะดูแลสำนักต่างๆควบคุมครูบาอาจารย์ที่เกเร ก็คือว่าองค์พ่อราหูท่านจะคุ้มครองดูแลอาจารย์ผู้ประพฤติดีอันนี้ก็เป็นหน้าที่ขององค์พ่อราหู ส่วนองค์พ่อท้าวเวสสุวรรณก็จะคุ้มครอง ดูแลพระสงฆ์ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบตักเตือนลงโทษที่ท่านมีความประพฤติที่ไม่ดี ส่วนองค์พ่อราหูที่จะขจัดก็คือว่าหากว่าเราทำดีองค์พ่อราหูก็จะขจัดเพศภัยให้ สำนักเราทำดีก็จะคุ้มครองถ้าหากว่าเราเปิดสำนักไม่ดีท่านก็จะลงโทษขจัดสำนักนั้นออกไปเลยให้เพี้ยนไปเลย แม้ว่าสำนักนั้นจะไหว้หรือไม่ไหว้บูชาองค์พ่อราหูก็ตาม นี่ เป็นหน้าที่โดยธรรมนะ แม้ว่า เขาไม่ได้นับถือองค์พ่อราหู แต่ ก็จะได้รับการลงโทษเพราะเป็นโดยธรรม ถ้าเราไม่เชื่อก็ต้องโดนนะเพราะว่าเป็นภาวะของธรรม อันนั้นเป็นเพียงแต่ว่าเป็นธรรมข้อนี้ข้อนั้นแต่มันเป็นโดยธรรมนะครับ ต่อไปแล้วทำไม เราไหว้บูชาองค์พ่อราหู จะต้องเป็นของสีดำ ก็เพราะว่า เป็นสัญลักษณ์เป็นปริศนาธรรม เป็นนิมิตหมายที่องค์พ่อราหูท่านประทาน นั่นก็หมายความว่าเป็นปัญญาแสงสว่างท่ามกลางความมืด อวิชชาก็คือความไม่รู้ต่างๆ ก็จะคลายหายไป และเป็นโอกาสที่จะให้เราได้ตั้งปณิธาน และสิ่งที่ไม่ดีพลังดำต่างๆ คืนสู่ธรรม และตั้งปณิธานดำเนินชีวิตที่ถูกต้องตามธรรม
โอมอสุรินทราหูวิชิตะพาโลอวะมงคลจะ
เราจงหมั่นเตือนใจตนเองอย่าประมาท
เอวังหนตุ สีชัยยมาเลติ
เราก็จะพ้นเคราะห์ภัย
ไมตรีกัลยาณมิตรมุทิตานะสหายโย
องค์พ่อราหูท่านก็จะคุ้มครอง
สาติสาติสันติโอมนมหาโอม สาธุสาธุ องค์พ่อราหูคุ้มครอง